ถ้าไม่เข้านี่คือแพ้นะครับ
ตอนนี้ตัวยิงสองคนเขายิงไปแล้วไง มันเหลือคนอื่นยิงไม่ค่อยเป็นละ
อ๋ออ๋อโอ้รถถังเลยดิ
น่าจะได้น่าจะได้ ผมว่าซื้อได้อยู่ผมดูดีๆนะลูกนะตั้งใจนะลูกนะ
เอาละครับ ลุ้นตรงนี้นะครับ ต้องไม่เข้านะครับ ถ้าไม่เข้านี่ตรงต้นชนะเลยนะครับ ไม่เข้าอะ
ไม่เข้าเหรอเข้าไหม
มา
มันเข้าไม่เต็มเด้จานมีวิดีโออยู่ด้วยนี่ครับนี่
มัน
ไอเด้อ
เอาละนะครับลูก
น่ะไม่เต็มเด้จาน
ลูกเมื่อกี้
เกม เออมันเป็นไรลูก
เป็นประตู น่าเสียดาย อ้าว ต้องลุ้นลูกนี้นะครับ อ้าว หมดเหรอ
อ้าวโอเค ยังครับอาจารย์ผมยิงก่อน
ก็เหลืออีกลูกหนึ่งไง โอ้